สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
อยู่กับคุณพวันนววัฒนทรัพย์นะครับรองประธานกรรมการบริหาร YLG Bullion International นะครับ อีกตอนนี้สายคุณพวัน พร้อมแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิชยุทธค่ะ
ครับผมคุณพวันครับมาเมื่อคืนนี้ปรากฏว่ามาไป มันร่วงลงมาแรงเหมือนกันนะครับ ใครที่บิดไว้ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ได้ของกันหมดเลย แล้วก็ใจเริ่มสั่นเหมือนกันว่าเอ๊ะลงมาแบบนี้ทำยังไงดี ประเมินยังไงดีครับคุณพวันเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อคืนนี้
คือราคาทองคำเนี่ยร่วงลงตาม euro currency สองวันที่ผ่านมาเนี่ยเงินยูโรร่วงมาประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วทองคำเนี่ยร่วงมาประมาณ
ครับ
สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ อันนี้หลักๆก็ยังอาจจะมาจากฝั่งผลพวงจากทางซีกยุโรป ซึ่งยังไม่มีนโยบายชัดเจนว่าเอ่อจะมีอะไรเข้ามาคลี่คลายปัญหาของการที่จะหากองทุนเอ่อเสริมกองทุนเข้ามาช่วยสภาพคล่องกับทางซีกยุโรปได้ อันนี้นักลงทุนก็ต้องคอยติดตามข่าวของวันพฤหัสกับวันศุกร์นะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เองปรับลงมาเหมือนกับว่าจะทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันด้วย แบบนี้นี่เข้าไปซื้อเพิ่มได้ไหมครับ เมื่อวานแนวรับเราคือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ วันนี้แนวรับคือเท่าไหร่ครับ
คือ คือเส้นค่าเฉลี่ยของสองร้อยวันเมื่อวานบอกผิดไปนะคะ
ครับผม
มันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง แล้วเมื่อคืนเนี่ยไปแตะหนึ่งรอบแล้วก็เด้งแล้วมันแตะอย่างนี้มารอบนี้เป็นรอบที่สอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องดูว่าวันนี้เนี่ยโอกาสที่จะ
ครับ
break out ไหม ถ้า break out เนี่ยเลเวลต่อไปคือ หนึ่งพันหกร้อย แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อย อันนี้นักลงทุนนักลงทุนต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันเคยมีการหลุดเส้น moving average มาเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว เวลาหลุดแล้วจะลงค่อนข้างลึก เพราะฉะนั้นถ้าหลุดเอ่อเส้นเส้นค่าเฉลี่ยเอ่อสองร้อยวัน แล้วก็หลุดลงไปเกิน สามสิบ เหรียญนักลงทุนคงจะต้องตัดใจแล้วก็คัดลอสแล้วก็เริ่มใหม่ค่ะ
โอ้โห งั้นวันนี้จุดวัดใจเลยนะครับคุณพวัน
ค่ะ วันนี้วัดใจแต่โอกาสที่จะหลุดมีค่อนข้างที่จะน้อยอะนะคะ
ครับ
แต่แต่หลังๆโดยช่วง สองสาม วันนี้ยังไม่มีปัจจัยอะไร ซึ่งจะมาเสริมให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องก็ต้องปรับตาเอ่อจับตามองแล้วหลักๆที่มาเป็นใกล้ๆปลายปีเนี่ยส่วนใหญ่ hedge fund รายใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะทยอยขายทำกำไรปิดงบกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งเราได้ยินมาว่าทางที่จีนหรือหรืออินเดียเนี่ยมีการซื้อทองค่อนข้างเยอะก็ยังไม่สามารถปรับให้ทองคำปรับตัวสูงขึ้นเลย เพราะฉะนั้นหลักๆต้องรอว่าจะมีข่าวอะไรซึ่งเข้ามาเสริมให้ทองคำปรับตัวขึ้นได้อะค่ะ
ครับผม อย่างที่คุณพรบอกก็คือว่ายังไม่เคยลงมาทดสอบเส้น moving average สองร้อย วันแล้วหลุดเลย เคยมีอยู่วันหนึ่งวันนั้นที่เป็น error ที่ลงมา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ เหรียญแต่มันเด้งทันที
มันเร็วมากอะค่ะ
วันนี้เองถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง นะคุณที่มี position long อยู่ ต้องเปลี่ยน ลุ้นลุ้นลุ้นพันหกร้อยเหรียญได้อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับคุณพร
อาจจะต้องเปลี่ยนทิศทิศทาง ค่ะ ใช่ค่ะอาจจะต้องเปลี่ยนทิศทางในการลงทุนแต่ก็คง
ครับ
มาถึงจุดนั้นเราก็ต้องมองว่าถ้าหลุดจริงๆแล้วมันจะมีข่าวอะไรที่จะต้องจับตามองที่อาจจะมาเสริมแต่ถ้า
ครับ
หลุดไปแล้วแล้วก็ยืนอยู่ยืนอยู่ต่ำกว่าเอ่อพันห้าร้อยแปดสิบได้นักลงทุนก็ต้องมาปรับอาจจะปรับพอร์ตอีกทีหนึ่งว่าจะลงทุนกันยังไงค่ะ
ครับ โอเคงั้นวันนี้ต้องอยู่ใกล้ตลาดนิดนึงแต่สมมุติคุณพวันถามเผื่อกรณีไม่หลุดเพราะว่าจริงๆก็ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญมากๆเลยที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง เนี่ยน่าเข้ามาซื้อเพิ่มมากน้อยแค่ไหนครับ
คือถ้าไม่หลุดเราก็มองว่าโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปเหนือพันเจ็ดพันหกร้อยเอ่อห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแถวนั้นก็ยังมีโอกาสก็อาจจะทำกำไรระยะสั้นไปก่อนแต่หรือว่าถ้านักลงทุนจะมองเป็นการลงทุนระยะยาวดิฉันก็ยังมองว่าในช่วงไตรมาสสองหรือปลายปลายไตรมาสแรกโอกาสที่ทองคำจะ rebound กลับไปยืนเหนือพันเจ็ดพันแปดก็ยังมีอยู่
ครับผม
แต่มีข่าวใหม่ซึ่งเพิ่งเข้ามาเป็นของ เจ พี Morgan ซึ่งมีการวิเคราะห์ว่า ปีหน้าทั้งวิกฤตของยุโรปน่าจะมีการคลี่คลายหรือแม้กระทั่งเด็กดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เชื่อว่าน่าจะยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ในปีหน้าแต่จะเป็นไตรมาสสามกับไตรมาสสี่เพราะฉะนั้น ทางทาง เจ พี Morgan ก็มีการวิเคราะห์ราคาทองคำไว้ด้วยว่าโอกาสที่ไตรมาสสามกับไตรมาสสี่จะมาอยู่ยืนอยู่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ มีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักลงทุนจะลุ้นทำกำไรช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองน่าจะเป็นโอกาสจนกว่าที่จะมีข่าวอะไรที่มาเปลี่ยนแปลงการ การวิเคราะห์ของ เจ พี Morgan ค่ะ
อืมครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณพวันครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
มุมมองของ YLG Bullion and International นะครับวันนี้ต้องระมัดระวังด้วยแนวรับที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง เหรียญตรงนี้ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญนะครับแล้วก็มีนัยยะต่อกลยุทธ์ในการลงทุนด้วยถ้าเกิดไม่หลุดครับมีลุ้นที่จะ rebound กลับไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดหลุดขึ้นมาจริงๆแนวรับจริงอีกแนวหนึ่งก็คือ หนึ่งพันหกร้อย ถ้วนๆแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญถ้าหลุดแนวรับสุดท้ายที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญอาจจะต้องมีการปรับ position กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือฝั่งของทองคำครับส่วนฝั่งของหุ้นเองค่อนข้างแข็งแกร่งและอย่างที่คุณพวันเรียนนะครับว่าวันนี้ เจ พี Morgan ก็ออกบทวิเคราะห์มาด้วยว่าวิกฤตหนี้สินของยุโรปน่าจะสิ้นสุดกันในกลางปีหน้าครึ่งหลังของปีหน้านะครับปกติตลาดหุ้นเขาจะมองล่วงหน้าหกเดือนซะด้วยสิข่าวนี้จะเป็นข่าวดีให้กับตลาดหุ้นได้หรือเปล่านะครับ